เออ
เอายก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 อืม
นี่การ เออ
<chuckles> อันนี้เอาอันนี้ขนนะ
คนแล้ว
ขนไปซัก
หนูคิดว่าจะมีเยอะกว่านี้นะ มีแค่นี้
<laughs> โอ๊ย
บอกหนูว่าเตรียมของตั้งแต่เช้าตั้งแต่บ่ายหนูคิดว่าน่าจะเยอะเต็มคันรถอะไรแบบเนี้ย
มันหล่นกันมัน 30 เซน โอ
เออ้เออเออ
ยเอาไปเยอะทำไมเอาไปเยอะเลยก็เอามาเยอะ
กะว่าแบบ ขนกลับเต็มที่
ใช่มีแค่นี้นะคะ
เออ เออแกไม่ได้ขนอะไรเยอะดอก <chuckles>
ไม่เพราะว่าที่บ้านมันก็มีอยู่เสื้อผ้าน่ะที่บ้านก็มี
เออ
คันหัวเลยนะ
ก็เดี๋ยวพาคุณแม่กลับไปดูแลรักษาตัวที่บ้านนะคะไม่ต้องทำงาน
อืม
คันเลย
เห็ดก็ไม่ต้องไปหาหน่อไม้ก็ไม่ต้องไปหานะคะไม่ให้ไปทำอะไรเลย <laughs> ให้อยู่บ้าน
<chuckles> ถูกถูกแล้ววิว ถูกแล้ว คือให้แกได้นอนและพัก กินยากินข้าวพักผ่อน
ใช่
ถ้าแกบอกเจอเห็ดไม่ต้องหนูจัดการเอง
ใช่หนูไปเอง
เออหน่อไม้อะไรเดี๋ยวหนูไปหาเองแม่เพราะว่าพี่ว่าพี่ไว้ใจลูกลูกวิวอยู่แล้วเออลูกสาวคนนี้
ใช่ แกไม่ ทำอะไรหรอกแกน่าจะได้เลี้ยงหลาน
เออ <laughs> ไม่เป็นไรแกจะได้ไม่เหงา
ลูกน้องชาย
เอออย่างน้อยได้เคลื่อนไหวอะไรเงี้ย
อยู่กับหลาน
ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ
เออก็ไม่ได้ทำอะไรก็คอยเปหลาน
คอยเปหลาน
เออนั่นแหละดีแล้วดีแล้วจะได้พัก เออ
นะคะเวลาไปหาหมอก็จะได้สะดวกด้วยเพราะหนูก็ใกล้สกลไปไปมามาก็
อืม อืม ใช่
เออมันถ้า
สะดวก
อืม
วานอนน่ะมันไกลมันข้ามจังหวัดสกลมาอีกเนาะ
จ้ะ เออ <chuckles>
ความจริงหมอเขาก็ให้นอนแหละวันนี้นะแต่ว่าไม่ได้
เออแล้วอย่าลืมนะเอาไปด้วยเปล่า
ว่า อะไร
<chuckles>
อ๋อ
<laughs>
ค่ะก็เดี๋ยวเรา ขนของช่วยคุณแม่ก่อนนะคะแล้วก็จะพาคุณแม่กลับไปบ้านนะคะไอคิวต้องเป็นห่วงนะคะหนูก็คุยกับแม่เขาช่วงเย็นนะคะ
ไม่มีหมดแล้ว
อืมเอา
ก่อนค่ะ
ขนอะไรอีกขนอะไรอีก
ก็
อ้าว นาเดียตอนกลางคืนก็ล็อกห้องให้เรียบร้อย
อืม
หาผ้าอุดรูไว้หน่อยเด้อลูกเผื่อ รูให้มันนี้น่ะ มันแน่น
ตัดไข่ไป
นะ อืม
โอ้อย่ามาทำฉันยิ่งอ้วนอยู่
อือ
ฉันผอมลงแล้วน้ำหนักฉันลดตั้งเยอะ
<laughs>
โอ้ยเหม็นป้าเนาะ
อ้าย
โอ้
<laughs>
ไม่แปรงแค้วเนี่ย
เออ
กินข้าวเลย
โอ๊ย
นี่กินข้าวก่อนบ่
นั่นชวนลูกสาวกินข้าวอีก
นี่กินข้าวก่อน เอาทอดหมู
อืม
ห่อเมื่อก็ได้เขาทากินข้าวอยู่
มันยังไม่ได้ทอดมันยัง
อ้า
อ๋อมันก็ดีอีก
ไม่ได้ทอด
ถึงอีกเผื่อจะกลับ
เออ นะถ้านั่งกินนานก็จะเสียเวลาอีก อืม
ไม่ใช่อะไรนะหนูไม่ได้รีบนะแต่ว่าที่นู่นเขารอต้อนรับอยู่เขารอ
อืม อ๋ออ๋อรอต้อนรับใช่ เออก็ขับรถประมาณกี่ชั่วโมง
แม่ ก็ถ้ากลางคืนก็น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
เพราะว่ากลางคืนมันไม่ค่อยมีรถ
อันนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ยอันนี้กี่ทุ่ม สองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ไปถึงนั้น
ประมาณ4 ทุ่มค่ะ
โอ้ เออ เอาไป เอากับข้าวไปทอดด้วย
ไม่เอาไว้ให้น้อง
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
อ๋อ
เก็บ
ครึ่ง
นาเดียทำกับข้าวเป็นอยู่เนาะลูกเนาะ
เออ
เป็นค่ะ
นะทอดไข่ ทอดหมู ทอดอะไรอย่างงี้ได้หมดเนาะ
ดีๆลูกดีๆทำดีๆเป็น
นะหุงข้าวเป็นไหมลูก หุงข้าวเป็นไหม เออ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่า
หุงข้าวกินเพราะว่ามาม่าก็มีแล้ว
แล้ว แล้ว แล้วถ้าไม่ตื่นไปโรงเรียนเดี๋ยวมาเคาะเอง นะ เออ เดี๋ยวมาเคาะเองจ้ะ
เดี๋ยวมีคนมาเคาะเยอะแยะ
อืม เออ เดี๋ยวมีคนมาเคาะเยอะอยู่ไม่ต้องเป็นห่วง
ใช่เยอะแยะ
เออ แต่วันแรกเราจะไม่เคาะนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตั้งนาฬิกาปลุกเองดู
ไม่ตื่น
<laughs> ไม่แต่เราเชื่อใจเขา เราเชื่อใจว่าเขาจะตื่นใช่ไหมลูก เออ
ถ้าเป็นหนูไม่ตื่น
เขา อืม <laughs>
เอาตรงๆเลยนะ ตื่นลุกมาปิดแล้วก็นอนต่อ
เออ <laughs>
อันนี้คือความจริง
เออ อืม
ฉันว่าเธอเคยทำฉันไม่ต้องมาโกหกฉัน
<laughs> <chuckles> อืม ตอนแรกนึกว่าแต่เต๋อจะมาด้วย
เอสเตอร์เพิ่งลงมาจากภูเขาเมื่อ
โอ
ทุ่มหนึ่งนี่เอง้
ได้เห็ดระโงกเห็ดอะไรเยอะไหมอะ
ใช่ไปขน
บ่
ผลไม้ป่า
ไม่ มีเห็ดระโงกไหม มีเห็ดระโงกไหม
มีค่ะแต่ว่า
โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
เห็ดละโงกนะ
เขาขายโลเท่าไหร่
โลละ300
300อ๋อถ้ากันเอง250ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าพวก ใช่แต่พวกหนูไม่เคยขายพวกหนูแกงอย่างเดียว
บ่ บ่อ๋อ ไม่คืออยากกินมาก อยากกินมาก
ก็
อืม
ป้าก็สั่งไว้บอกว่า หามาเท่าไหร่อัดไว้ให้หมด
อืม อืม เออก็เอา
แล้วแกจะกลับไปเอา
จักโลหนึ่งเด้อ
ถ้าได้
มา
<laughs> แต่หนูกลัวมันไม่ได้
<laughs> จักโลหนึ่งเด้อว่างี้
นะถ้ามันออกเยอะเดี๋ยวเอาเก็บไว้ให้
ไม่อยากกินอยากกินบนเขา
อืม
อยากกินบนเขามันแซ่บ
อ๋อ
อืม
แล้วที่สวนล่ะคะเขามีเยอะไหม
ที่สวนนู้นน่ะที่ป้าไปนั่นน่ะ ยังไม่ออกเลย
โอ้ยังไม่ออก
พอดีโทรหาแกแล้วยังไม่ออก
โอ้เหมือนกันค่ะบนเขาก็ออกเป็นแบบ
อืม
กระจุกกระจิกไม่ออกเยอะ
อืม เออ
แต่ว่ามันยังไม่ถึงฤดูค่ะอีกนิดนึงสักพักประมาณ
บ่โอ
ฝน้ ฝนเริ่มตกหนักๆมันจะเริ่มออก้เยอะ
โอ มิน่าบางทีเห็นเต็มเลยเนาะ
ใช่
อันนี้อะไรกะปิกะปอยกะปิกะปอย
เพราะว่าฝนมันยังไม่ค่อยตก
อ้าว ไปไหนแล้วน่ะแม่ดา
อืม
อ๋อ ยังมีอะไรจะขนไปอีก อ่ะ
อืม
อ่ะขนสมบัติขึ้นรถแล้วพี่น้อง
ขึ้นรถ
อืม
โอ้เพิ่นมีของฝากอย่างน้อ
<chuckles>
เดี๋ยวไปเอาของมาให้อีเบะไหมพี่ว่าเอาของขึ้นรถแล้วเร็ว
อืม
อันนี้นะ
อ้าวอ้าวอ้าวลากยังไปอีกนั่นน่ะ
เดี๋ยว เอาของขึ้นรถมา
อ้าว อ้าวลากของลากของยังนี่
ไม่ตอนนี้แหละเอานี้ขึ้นรถให้เบ๊หน่อยแม่ยกของหนักไม่ได้นะ
อืม อืม
ไหนที่ไม่ได้ใช้ก็กลับไปไว้บ้านนะคะ
อายกลูก
อ๋อมันแก่
<laughs>
มันอะไรนะ
ป๊าด <chuckles>
ยกดีๆยกดีๆคนสวย
อืม
เออ
เอา
โอ้
เอา
ยกได้ไหมได้
มาเกือบ
อืม
แข็งแรงขนาดนี้
พอดีค่ะ
เอา เอาเกิบอยู่สิเลอเกิบน่ะ
เกือบที่เรื่องบ้านเนี่ย
เออ อย่าหลงหลงลืมลืมเด้อเกิบน่ะเด้อพี่น้องเด้อ เออ อันนี้ก็มาส่งคู่หูขึ้นรถนะทุกคน
หาเกือบก่อน
จ้ะ เพราะว่าจากจะไปกี่เดือน ก็ยังไม่รู้เลย เห็นน้องวิวบอกว่าลุงกำชับน้องวิวไว้แล้ว อืม ดีแล้วเราได้ทำหน้าที่ลูก มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ดีมากๆ
เธอจะมาพ่นควันใส่ปากใส่หน้าฉันอีกแล้วใช่ไหม
<laughs> อันนี้อะไรกันน่ะเนี่ย อันนี้อะไรกันดู
กินได้หรือเปล่ามาตั้งนานเลย
เอาไปเลย เอาไปเลยเผื่อเออเอาไปเออ
นั่นแหละมาตั้งนานก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า
เหมือนแม่กับลูก
เออ <chuckles> อือฮึ
แต่สุด
อืม อย่าไปกินนะจ้า อย่าไปกินอะไร 2-3 เดือนในตู้เย็นเด้อ ไม่ต้องไปกินเด้อ
จ้าจ้า
<chuckles>
จ้า
ป๊าด คู่หูฉันไม่อยู่แล้ว อือฮึ อือฮึ
ไม่มีใคร
ไป
อ่ะโอเคเดินทางปลอดภัยนะคะ
ดูค่ะพี่
จ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ค่อยๆขับเด้อ ดูแล
ดูต่างเลย
เออ <chuckles>
เธอรู้ไหมว่าฉันยืมเงินเขาเติมน้ำมันมาเนี่ย
อืม
ยืมจริงๆนะ1,000 บาท
<laughs>
ไม่ได้บอกว่าจะไปช่วยอะไรหน่อย
<chuckles> อือฮึ
นู่นคนจ่ายค่าน้ำมันอยู่นู่น
<chuckles>
มันไม่เอาเงินเรา
เอาแล้วเกิดมีการขอตังค์กันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ <chuckles>
ไปเติมน้ำมันเอาไปหาหมออันนี้นะ
อ่ะ อืม
ตัวตังแล้วหนึ่ง ตังติดตัวไว้สัก100
<chuckles>
บาท
ขอตังค์
โอเค ไปโรงเรียนล่ะ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะดีๆขอบคุณค่ะดี
จ้ะ
ค่ะ
เอาเงินไปโรงเรียนก็
ไปโรงเรียน
นั่นแหละ
อืม
โรงเรียนก็ประหยัดประหยัดเนาะ
เอาเงินไปโรงเรียนหน่อย
อันนี้ก็เหลือไว้เติมน้ำมันกลับบ้านหรือไปหาหมอ
แล้วค่อยโอนเอา
เออ
ค่อยโอนเอาขอบคุณค่ะ
อืม อ้าว ได้ตังค์ไปโรงเรียนแล้ว
เดี๋ยวไม่ถึงบ้านเดี๋ยวไม่
จะโอน
อ่ะ
ถึง
ก็โอนไปนี้เลย
<laughs>
เดี๋ยวไปโรงเรียนก็
ไปโรงเรียนค่อยโอน
เออ ใช่ ใช่ อาศัยโอนให้ เออ
โรงเรียนค่อยโอน วันละ50 บาท
อา
วันละ50 บาทพอเดี๋ยวฉันจะยึด30ให้เธอ20
<laughs> เออ <laughs>
ได้
<laughs> อืม
โอ้ย
แล้วขึ้นรถแล้ว เออหายไวๆเด้อ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านนะคะเดี๋ยวเรา
หายไวๆนะ
ให้คุณแม่นอนข้างหลังนะคะ
อืม เออให้แกนอน
ถ้านั่งข้างหน้ามันจะนอนไม่ได้นะ
ใช่ๆให้นอนข้างหลัง
ก็นอน
อืม
พี่แอนคะกลับก่อนนะคะ
จ้ะ ค่ะเดินทางปลอดภัยนะน้องวิวนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะฝากคิดถึงทุกคนด้วยนะคะฝากคิดถึงทุกคนด้วยนะคะเพราะหนูมาก็ค่ำแล้วไม่เห็นใครเลย
จ้ะโอเค โอเค จ้ะ จ้ะ อืมไม่เป็นไรเขาคงจะเข้านอนกันแล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไหนอาหารแมวล่ะ
อาหาร
อ๋อนาเดียก็ให้ได้
นั่นแหละให้นาเดีย
เพราะว่านาเดียยังไม่ได้ไปโรงเรียน
ถ้ามันหมดก็เอาไปเทใส่กระปุกไว้
จ้ะ อืม
เอาโคตรละ กดยัง
<chuckles>
สต็อปไว้
เออ
เธอเห่ากันหรือยัง
<laughs> <chuckles> อ้าว <chuckles>
ฉันกลับแล้วโอเคบ๊ายบาย ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
อืม อืม เอาแล้วอะ อืมหอมกันอยู่นั่นแหละหอมกันอยู่นั่นแหละไม่ได้กลับสักทีแล้วตอนเนี้ย
จ้า แน่นอน แน่นอน บ๊ายบาย
<chuckles>
บ๊ายบาย
อืม อา
ป้าปิ๊ง
ค่ะขึ้นรถขึ้นจ้ะๆ
ป้าพี่สวัสดีค่ะ
อืม จ้ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวกลับมาไวๆไปดีแล้วกลับมาไวๆ
เออไวๆเด้ อ อืม <chuckles> ประตูเปิงไฟเฟิง หาผ้ามาอุดไว้อย่าให้เดี๋ยวเผื่อ ยกนะ เดินทางแล้ว ก็ไปถึงนั้นประมาณ4 ทุ่มกว่า4 ทุ่มกว่าก็ไม่ดึกเท่าไรนะคะ เพราะทางบ้านเขารอต้อนรับป้าดาอยู่ บ๊ายบาย เปิดประตูล็อกก่อนใครมาเคาะห้ามเปิดนะจ๊ะ ปิดไฟปิดอะไรด้วยเด้อนอนน่ะ